เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Time Warrior จากยุคหินสู่สงครามสมัยใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในครั้งที่แล้ว เราก็ได้เดินทางผ่านยุคอนาคตไซบอร์กย้อนกลับมาในยุคของมนุษย์โบราณในหนองบึง ซึ่งในวันนี้เราจะได้เห็นยุคสมัยแปลกๆกันอีกเพียบ เดี๋ยวมาดูการต่อสู้กันเลยดีกว่านะ นี่จะบอกว่าตอนนี้นี่ เราก็ทำการปลดล็อกเจ้าพวกนักรบหนองบึงใช้กระดูก เดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กันให้ดู ไปเลยจ้า อืมบอกเลยว่ากองทัพนี้โหดสุดๆแน่นอน เราอาจจะต้องใช้แบบว่าทหารหลายตัวกันนิดนึงนะอ่าออกมาก่อนนี่เจ้าตัวขวานโชะลงไปก่อน ข้อเสียก็คือแม่ตัวขวานนี่โจมตีช้าสุดๆ นี่ตอนนี้ก็ต้องเรียกแบบว่า กะโหลกมาเยอะๆ นี่โบ๊ะโบ๊ะแล้วก็จามลงไป เออตอนนี้ก็เรียกตัวแท้งออกมา เดี๋ยวเราจะเรียกตัวเล็กๆออกมาอีกเยอะๆ อือหือเพราะว่าตัวใหญ่นี่โจมตีช้าเหลือเกิน มาปากกะโหลกใส่หน้ามันอุ้ย โอ้โห ไอตัวนี้มาแล้ว อืมต้องโจมตีสวนเข้าไป นี่สำหรับตอนนี้ เราจะต้องเรียกกำลังเสริมมาเยอะๆอืมตัวปลากะโหลกมาอีกหนึ่งตัว อ่ายุคนี้นี่บอกเลยว่าเล่นค่อนข้างจะยากกันเลยทีเดียว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดอือหือแนวหน้า ไม่ค่อยจะเหลือครับผม เอ้ยระวังเออโชคดีแท้งทันโอ้โห ตัวขวานออกมาอีกเพียบบอกเลยว่าสู้อย่างยากครับผมเอ้ยไม่ไหวครับผมเออตอนนี้พี่ก็ทำการกำจัดแม่ฐานของศัตรูไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเล่นนานสุดๆพี่ก็เลยข้ามไปเลยละกันนะเดินทางสู่ยุคมอเรียนเลยเพื่อนจัดไป โอ้โหเหมือนจะเป็นอินเดียหรือเปล่าเอ่ยดูสิโอ้โหน่าจะใช่ครับผมมีการขี่ช้างยิงธนูใช้หอกทองครับผมตัวใช้ดาบจะโหดขนาดไหนเฮ้ยเป็นดาบที่ค่อนข้างจะใหญ่โตนี่ออกมาแล้ว อุ้ยดาบยังใหญ่เลย มาโชว์ ฟันก็ค่อนข้างเร็ว ดูสิ ตัวกระดูกยังไม่ทันจะจู่โจมต้องมีจำนวนเยอะๆแบบนี้นี่แหละ ยุคโบราณถึงจะสู้ไม่ไหว ออกมาเยอะแล้วยังไง โดนหมดโดนหมด ตอนนี้ รีบช่วยกันผ่านหน่อยเพื่อน แม่แค่บ้านแบบใบไม้บางๆเกื้อ เดินทางมาสู่ยุคเดียวกันเจ้าตัวหอก Golden Spear ตัวใช้หอกจะเก่งขนาดไหน น่าจะเป็นอาวุธปลาใช่ไหมหอกทองเฮ้ยปลาหรือเปล่าจึ๊กโอ้โหน่าจะต้องสามหอก เฮ้ย ระวังโอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราจะต้อง อุ้ยแช่แข็งไปก่อน <laughs> น่าจะรอดยากครับผม ต้องมีแบบหลายๆตัว โอ้โหแล้วมาสี่ตัวครับผม เอาอะไรไปสู้ จึ๊ก อุ้ยจึ๊ก ทันบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย นี่แนวหน้าออกมาก่อน โอ้โหจะตายอือ เฮ้ยตอนนี้ โอ้ย หอกทองปะทะหอกทองเอออุ้ยพยายามยื้อเอาไว้เออได้เวลาของนักรบขี่ช้าง elephant อุ้ยใช้เนื้อประมาณสิบนักธนูขี่ช้างมาแล้วเพื่อนเป็นแปลน โอ้ยยิงใกล้เหลือเกินโอ้ยโจ อืม แม่นายใช้ธนูนะเพื่อน ทำไมยิงใกล้กว่าโอ้ยตัวใช้หอกอีก ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหแล้วมัน แม่โจมตีแรงไปหรือเปล่า แช่แข็งไปก่อนละกันโอ้โหไอตัวหอก เข้าใกล้ลำบากเหลือเกินมายิง แล้วทีเดียวก็ไม่ตายด้วยนะ เจ้าพวกนี้อึดไปไหนเดี๋ยวเราต้องใช้แผนเดิมนี่เน้นจำนวนพลทหาร ความลับในการคว้าชัยชนะของเรา กลยุทธ์นี้ไม่เคยพลาดนะผม โอ้โห มาถึงฐานของศัตรูเรียบร้อย เน้นจำนวนเข้าสู้ เฮ้ยออกไปเยอะยังไงก็โดนสับเละ อ่าตอนนี้ เริ่มจะฟันบ้านของศัตรู อืมจะว่าไปบ้านของนายก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยออกมาปุ๊บโดนฟันยับว้ายทหารช้างออกมาอีกสองตัว แพ้จำนวนของเรา อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะชนะแล้วเรียบร้อย ยกให้ตัวดาบเก่งที่สุดอุ้ยนี่มันปราสาทของใครเอ่ยอุ้ยยุคแฟนตาซีครับผมน่าจะมีเรื่องราวแฟนตาซีสักอย่างข้ามยุคสมัยไปเลยจ้า ยุคแฟนตาซี ก็จะมีการใช้เวทมนต์มังกรจอมเวทอัศวินในตำนานนี่ปราสาทเวทมนต์ โอ้โห warrior จอมเวทแล้วก็เหมือนจะเป็นเฮ้ยเจ้าออกใช้กระบองยักษ์มาแม่สำหรับอัศวินนี่น่าจะธรรมดา เสียบโอ้โหธรรมดาจริงๆผ้าคลุมของนายนี่เท่สุดๆส่วนหมวกก็คล้ายๆกับเจ้าไวกิ้งเลยนะมาสู่ยุคแฟนตาซีแล้วจ้า ปลดล็อกพ่อมดครับผมเมสจอมเวทจะแข็งแกร่งขนาดไหน ออกมาเลยจอมเวท สุดแกร่ง นี่ลายเวทยิงครับผม <laughs> นึกว่าจะเป็นลูกไฟ แม่เป็นพลังเวทสีม่วง อุ้ยเออแต่ละเวทนี่โคตรใช้เวลา เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วศัตรู โอ้ย ไม่น่าไหวครับผม ศัตรูมันเยอะเกินไปเฮ้ยอืมตัวสุดท้าย ปลดล็อกเจ้า ออกยักษ์ใจแอนนะผมมาแล้วจ้าเจ้าใจแอนตัวยักษ์อุ้ยทุบหน่อย บุ้ง เฮ้ยทุบช้าแต่ก็แข็งแกร่ง มีเจ้าออกถึงสามตัว เฮ้ยสบายแน่นอน จอมเวทมาอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียก แม่เจ้าออกออกมาแบบเยอะๆโอ้โหยออกมาเป็นร้อยครับผมเจ้าใจแอนนี่ ไม่เหมาะกับงานนี้นะเพื่อนเน้นจำนวน อัศวินตัวน้อยมันออกมาแล้วเยอะอืมแช่แข็งก่อน นี่ตอนนี้โอ้โหย เสียบกับทหารพวกนี้ อุ้ยแล้วออกออกมาอีกเพียบ แย่แล้วสิ ครั้งนี้จะเอาชนะยังไงกันดีนะเนี่ยแรงของเจ้าออกถล่มให้เละ เออเออโอ้โหนี่มันยุคคาวบอยแน่นอนไปเลยเพื่อนยุคคาวบอยเอดดินแดนไร้กฎหมายเต็มไปด้วยคาวบอยคนนอกกฎหมายมีแบบคาวบอยแล้วเหมือนเป็นโจร นายอำเภอหรือเปล่าโคตรเท่ใช้ปืนแบบนี้ท่าทางจะเล่นง่ายแน่นอนมาใช้ปืนปุ้งโอ้ยยิงขึ้นฟ้า เล็งไปด้านหน้าครับผมโอ้ยควงปืนอย่างเท่ครับผมปุ้งจะยิงทีนี่ต้องควงปืนด้วย เดินทางมาสู่ยุคแฟนตาซีที่เรียกได้ว่า โอ้ยผ่านยากสุดๆแต่พอเจอเจ้าคาวบอย เมื่อเจอปืนเจ้าพวกนี้ก็แม่สู้ไม่ได้สักตัวแน่นอนเอาละเพื่อน พังปราสาททิ้ง เข้าสู่ยุคคาวบอยพร้อมกับนี่ปืนช็อตกันโอ้จะแรงขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเอ่ยลูกซองเลยนะคราวนี้ลูกโม่ปะทะลูกซอง ใครจะตายก่อนกัน อุ้ย เฮ้ยจะ อื้อหือยังช้าเฮ้ยโอ้โห โดนสองตัวนี้ตายก่อน เฮ้ยยิงให้ดูหน่อยเพื่อน แช่แข็งไปก่อน เออ ลูกซองกว่าจะยิงได้ โคตรจะนาน อื้อหือ เฮ้ยตายก่อนละมั้งเนี่ยเรียบร้อยบ้านระเบิดปลดล็อก sheriff โอ้โหไรเดอร์ครับผมเอ้านี่มันโจรนี่หว่า นึกว่านายอำเภอที่ไหนได้เป็นโจร มา ปุ้ง ดูสิ อ สองนัดตายครับผมเฮ้ยถ้ามีหลายๆตัว โอ้ยเจ้าพวกนี้สู้ไม่ได้แม่เพราะว่ายิงค่อนข้างจะไวกว่าด้วยนะโอ้ ออกมาเพียบเลยคราวนี้ เอ้ยถล่มกองนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใช้ skill น้ำแข็ง เอ้ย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  ไรเดอร์ออกมาแล้วจุ๊บแช่แข็งไปก่อน นี่จังหวะนี้สวนคืน เออเออ ช่วยกันยิงอือ เอาละอุ้ยดูสิ ใครจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย อืมปิ้วปิ้ว เราก็จะส่งออกมาเรื่อยๆครับผมโอ้ยเหมือนจะผ่านได้โดยที่ไม่ต้องดูโฆษณากินเนื้อให้เปลืองระเบิดบ้านทิ้ง เอออุ้ยนี่มันยุคอะไรเอ่ยเฮ้ยยุคของตำรวจข้ามยุคสมัยยุคตำรวจน่าจะเป็นยุคปัจจุบันเรานี่แหละนะมีการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วเลยมีความจำเป็นในการบังคับใช้กฎหมายใช้กระบองใช้ปืนพกแล้วก็มีตัวโล่ครับผมออกมาแล้วจ้าตำรวจกระบอง ขวดเข้าไป มาถึงยุคตำรวจนี่ปลดล็อก officer เจ้าหน้าที่ขอดูพลังเจ้าหน้าที่ใช้ปืนกันหน่อยสิมาปุ้ง โอ้โหปืนยิงอย่างเบา สงสัยตำรวจจะมีเกราะอืม ออกมาสองตัวพอไหวหรือเปล่าเอ่ยช่วยยิงกันแรงอยู่เพื่อน จะปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งเออ นี่ออกมาถึงสามตัว เดี๋ยวจะมีกระบองสักตัวหนึ่ง ออกมาเป็นแนวหน้า เพราะว่าศัตรูกำลังจะมีตัวใช้ปืนแน่นอน นี่ไงพูดปุ๊บออกมาปั๊บโอ้ยโอ้ยตายครับผม เดี๋ยวก่อน ยับ แม่ตอนนี้ยิงฐานศัตรู สามตัวนี้ไม่ขนามือหรอกนะ อืม เอาละเอาละเอ้ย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  เอ้ยโอ้ยตัวโล่ อืมโจมตียังไงเอ่ยตัวโล่ ออกมาแค่ความถึกหรือเปล่าเอ่ย ค่อยๆยิงค่อยๆยิง โอ้ยโล่กระแทก เฮ้ยโอ้ยปราบจลาจล ช่วยด้วยอย่าทำฉันเลยเออปลดล็อกเจ้า นี่ไรออดชิว โล่ปราบจลาจลมาเลยจ้าตัวโล่แนวหน้า มีปืนตามหลังครับผม นี่โหดแน่นอน เออยิงจากระยะไกล เอาตัวโล่เข้าไปชน แถมชนไม่แบบไม่เบาด้วยนะ ชนอย่างแรง นี่ปิ้วปิ้วปิ้วหูย เฮ้ยสองคอมโบนี้โหดแน่นอนอืมหมดตรงนี้ก็น่าจะหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหม เออเออเออ เอาละ ค่อยๆปราบมัน กระบอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวโล่ตัวโล่ เอ้ยหูยกระแทกจะตายหมดแล้ว อื้อหือเหลืออยู่สองชีวิตสถานีตำรวจไม่น่าเหลือ เออกระแทกอุ้ยนี่มันยุคอะไรวะเนี่ยยุคสุดท้ายยุคโลกเสมือนจริง จัดไปเลยจ้า โอ้ยยุคสุดล้ำเทคโนโลยีก้าวสู่ระดับใหม่โลกความเป็นจริงแล้วก็โลกจำลองผสมผสานเฮ้ยเหมือนจะมี skill ใหม่ครับผม shockwave นี่ fighter ปืนแล้วก็ใช้ดาบโอ้โหยุคเสมือนจริงจะเป็นยังไงเอ่ยมาแล้วจ้ายอดนักสู้ The Matrix อะโจ เฮ้ยดูท่ากระโดดทุบอื้อหืออื้อหือเจอหมัดน่าจะบึ้มศัตรูได้ดีเข้าสู่ยุค วี อาร์ ครับผมปลดล็อก gunner ปืนคู่ปืนคู่ซะด้วยจะเท่ไปไหนดูสิปืนคู่แบบนี้น่าจะต้องยิงได้แรงกว่าเดิมยิงรัวหรือเปล่าปุ้งวุ้ย เฮ้ยดูท่าปุ้ง เออระเบิดใส่อุ้ยตาย อุตส่าห์กระโดดยิงอย่างเท่ครับผมแต่ว่า แม่มาเจอพลังหมัดเออเออ ยิงก่อนโอ้โห ชอบยิงช้าไปนิดหนึ่งตอนนี้นี่ได้เวลาในการปลดล็อกเจ้านักดาบตัวสุดท้ายบอสครับผมลุยตอนนี้นี่กลับมาใช้เป็นน้ำแข็งกันอีกครั้งหนึ่งเจ้าบอสสุดแกร่งออกมาเลยเพื่อน นี่ ดาบยาวสุดโหด มาฟาดฟันเสียบ วิโจมตีเป็นกลุ่มซะด้วย ไม่ธรรมดา นี่เรียกมือปืนมาสักสองตัว อืมเอามาช่วยเหลือ support ดูสิ จิ้มมันจิ้ม ไอ้มือปืนเข้าไปเสียบหน่อยอืม ตอนนี้มีมือปืนแค่คนเดียว แล้วก็บอสโอ้ยจำนวนสี่ตัวครับผม จิ้ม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  อุ้ยเสียบไม่ยั้ง เรียกได้ว่าดักตั้งแต่จุดเกิดนะผม <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเราจะต้อง แม่เตรียมพร้อมใช้น้ำแข็งเอาละตอนนี้แช่แข็งศัตรู เสียบก่อนเอาละทำลายป้อม เฮ้ยระเบิดถึงเวลาเดินทางไปที่ไทม์ไลน์ที่หกจัดไปเพื่อนอุ้ยภูเขาอะไรวะเนี่ยน่าสนใจมนุษย์ถ้ำยุคไหนเอ่ย Mountain โอ้ยุคของมนุษย์ถ้ำภูเขาแล้วก็มียุคเซลติกคราวหน้าครับผมแอบ spoil เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการต่อสู้ในวันนี้ก็เรียกได้ว่า ยุคแปลกๆทั้งนั้นเลยนะอาจจะเป็นยุคที่หลายๆคนนี่ไม่คุ้นเคยสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็จะมาเล่นในยุคของมนุษย์ถ้ำภูเขา น่าจะมีความเก่งกาจพอสมควร ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋รีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะแม่การต่อสู้ก็เริ่มจะยากขึ้นไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กันนิดนึงนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ